Driving on a winter road today, snowing mak mak. Just now it's not so bad, but it's been snowing a lot this day. So the winter is coming back to Sweden.
น้องคิดว่าได้แล้วครับ แต่ว่าดูมันเหมือนกัน
น้ำจิ้มซีฟู้ด ตรงนี้มีไก่จะทำอะไรจะเอาไก่จิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มแล้ว ทำอะไรต่อกิน
มันเสียงดังเด้อมันเสียงดังเด้อ อะไรอ่ะ กัดเหรอ อย่ากัดนะ รุตตา น่องไก่ สองกิโลทุกคน โอเคเราจะทำน่องไก่ทอดเนาะตรงนี้ทุกคนก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะหมัก ใช้มีดเนี่ย ให้มันทะลุเนี่ย เสียบให้มันทะลุเนี่ยปาดปาดเข้าไปเล่เล่เข้าไปข้างในแต่ว่าอย่าขาดเนาะทุกคนก็คือแค่แค่นี้นี่ อย่าให้มันขาด เวลาทอดมันจะสุกง่ายไงทุกคน
อือฮึ
ที่ที่เคยทำอะนะ ว่าทำไมโอ้ไอ ทำไมอีแม่ทอดไก่ได้สวยได้อะไรได้สุกได้อะไรเนาะก็คืออย่างนี้ทุกคนแล่เข้าไปข้างนี้ ทะลุทะลวงแต่ว่าไม่ขาดนะเห็นไหม อย่างนี้จ้ะ หนุ่มๆอยากกินไก่ทอดอีกแล้วกินกับสลัดวันนี้
ครับ
ฮันหยงบอกว่าอะไรนะไม่ต้องเอาข้าว
ครับเอาไก่กับสลัดเฉย
เอาไก่กับสลัดอืมเอาไก่กับผักเฉยๆก็ก็ได้เหมือนกันทอดแบบไทยๆจ้ะ
ๆอือฮึ อืม
กรอบๆเนาะ เอาอีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวทำให้ดูจ้ะ แบบนี้นะ
อืม
โอเคเดี๋ยวขอแร่ก่อนนะทุกคนนะ อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบนะ เดี๋ยวเราหมักไก่ใส่ซอสหอยหน่อยหนึ่งทุกคน อุ้ยหมดแล้วนี่ น้อยหนึ่งจริงๆนะเด็กทุกคน ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
ผงปรุงรส
ผงปรุงรส น้ำตาล
น้ำตาล ไข่
หนึ่งฟอง
เพิ่มน้ำมันพืชไปหน่อยหนึ่ง
น้ำมันพืช
พริกไทย
ผงปาปริก้า
ผงปาปริก้าเอาสีหน่อยหนึ่งจ้าทุกคนโอเค
อือหือ
แล้วก็เพิ่มน้ำเย็น
น้ำเย็น
แล้วก็ตีให้เข้ากัน
อืมหอม ว้าวเอเม
ได้ประมาณนี้นะทุกคน
อือหือ
เดี๋ยวเราจะเอาไก่ลงคลุกจ้ะ
ทำไมน้องชอบบน
น้องตัวเองอะบ่นเขา อย่าเยอะ
อันยังครับ มิกซ์แล้วทุกคน
ทั้งกินทั้งห่อตัดไปเลยสองกิโลจ้ะทุกคนจ้ะ
สองกิโลเดี๋ยวมารู้อะไรเท่าไหร่
หมักทิ้งไว้ทุกคน บอกตามตรงเลยทุกคน เวลาหมักหมักไก่พวกไก่ทอดหรือว่าเป็นอะไรทอดๆทั้งหลายนี่ ส่วนผสมน่ะ ไม่เคยตายตัวนะ <laughs> บางวันได้อันนี้ บางวันตามใจฉันได้สองอย่างก็มี <laughs> สามอย่างก็มี อันนี้หลายอย่าง เออ โอเค หมักทิ้งไว้แบบนี้เดี๋ยวเราเอาไปทอดจ้า ทักทายทุกคนจ้ะ อาหารเย็นมาแล้วเนาะจ้ะวันนี้ ตามที่เห็นเราหมักไก่ไว้เนาะ จะบอกว่าทุกคนจ๋า สูตร ที่ทำหรือว่าเครื่องปรุงที่ใช้ ไม่ได้เหมือนกันทุกคลิปทุกวันทุกครั้งที่ทำนะทุกคนก็คือบางวันไม่ใส่ไข่ บางวัน ไม่ใส่ซอสหอย บางวันก็อยากใส่น้ำตาล บางวันก็ไม่อยากใส่ ก็คือแบบตามใจฉันนะจ๊ะช่วงเวลาใดที่อยากสิมักแบบใดจังซี่นะจ๊ะก็เป็นสูตรบ่ตายโตเนาะจ๊ะทุกคนก็เอาตามใจตัวเองเด้อเวลาเอาไปดัดแปลง อ่าจากอีเมนะก็เอาไปดัด ดัดแปลงกับรสชาติเจ้าของเด้อจ้ะก็คอยก็บอกบ่ได้คือกันว่า ใส่อีหยังแน่บ่ใส่อีหยังแน่ณตอนนั้นณเวลานั้นนะจ๊ะทุกคนจ๋า นี่ก็สิเอาไปทอดแล้วเนาะจ้ะทุกคนจ๋ากะเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการทอดว่า ทอดแบบใดก็อ่าไก่ถึงได้สีสวยแล้วก็กรอบน้ำเนาะจ้ะทุกคนโอเค ไปทอดกันจ้ะ โอเคจ้ะทุกคนได้เวลาทอดเนาะ ขั้นตอนนี้ก็เปิดเปิดเปิดไฟกระทะทอดให้ห่อนก่อนเนาะจ้ะแล้วลดไฟลงเนาะใช้ไฟอ่อนก่อนนะจ๊ะทุกคน ให้ไก่เพิ่นแบบว่าสุกข้างในก่อนเราจังเร่งไฟขึ้นนะจ๊ะทุกคน
ใช่
อืม
ข้างในต้องสีขาว ไม่ต้องสีชมพู
อืม
อังยองรู้
เหรอยังรู้เหรอ
แต่ผมเห็นผมดูแม่
ทำบ่อย
ทำอาหารบ่อย <laughs> ผมรู้
โอเคประมาณนี้จ้ะทุกคน ทุกคนจากที่เราใช้ไฟ ไฟอ่อนไฟกลางนะแล้วก็ เร่งไฟขึ้นเนาะตอนนี้ สีกำลังสวยจ้ะ สุกข้างใน เร่งให้กรอบ กรอบนอกนุ่มในนะจ๊ะ ทอดไปใจเย็นๆเนาะจะได้ไก่จะได้ไม่ไหม้ก่อนสุกเนาะทุกคน อืม
อ่าทุกคนดูสิมันกรอบแล้ว แฮมบอก
ขึ้นได้ยังไงเชฟ
ผมคิดว่าเอาขึ้นได้แล้วครับ
อีหลีบ่
อีลีเดอร์
ตามมาหยองเลยทุกคน
อือฮึว้าว ว้าว หอมอร่อยดี แล้วก็อังยองรู้ข้างในมันสุก อังยองคิดว่าได้แล้วครับ เพราะว่าดูมันเหมือนกัน
มาทางนี้ ทุกคน ทอดเสร็จแล้วจ้ะ
อืม
ประมาณนี้เลย กรอบ
ว้าวทุกคน
น่องไก่
ได้ยินบทคนกรอบไปเลย
กรอบอีหลีบอ
อืม
ไม่กรอบก็มีเพราะว่า สะใจไปเลยทุกคนจ้า
อืม
สองกิโลเอาขนาดหนักเลยจ้ะทุกคน <laughs> น่องไก่ทอด
Vad gör det slut? Kunde vara med Scary Movie
ยกมานั้นตก โอ้โหอดเลยนะยองเอ้ย <laughs> มาเป็นเจอเป็นถาดเป็นกิโลเป็นไอ้นี่เลยโอ้โห ทุกคนจ้ามากินน้ำกันจ้าทุกคน
Det kommer ingenting
จ้าทุกคนทักทายกันเด้อกินข้าวแลงกันจ้า วันนี้ป้าป๋าเลิกงานเร็วจ้าทุกคนจ้านี่น่องไก่ทอดนี่สองกิโลเลยจ้ะ
สองกิโล
แล้วผักสดที่ขาดไม่ได้เนาะวันนี้น้ำจิ้มอะไรนะแมท
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อืมใครชอบ
แมทธิว
จะจิ้มหรือเปล่า
ครับ
อือฮึ อือฮึ
Tjena.
อืม
I'm here.
Vad heter du?
Michael?
Vad heter du?
Mikael?
Och vad heter du?
Baksida.
อืม
Ah.
En till, vad heter du?
Baksida.
ฝรั่ง
Vet ฝรั่ง
Oh, Farang is in the house. Baksida is in the house. Mickey is in the house.
A dog is in the house too.
Dog too? Oh, no. No good. That's okay.
ตบตัวเอง
Yes. <laughs>
ใส่สุสคนสบายไหมผมสบายดีบาเคียบมาอีกแล้ว
อืม
ไปครับทุกคนอังยองมาอีกแล้ว
อิหลีบ่หยอง
อีลีเดอร์
หิวข้าวบ่มื้อนี้
วันนี้อังยองหิวข้าวอีลีเดอร์
โอ้ยรอแม่ทอดไก่หิวข้าวทุกคนจ๋ามากินข้าวแลงกันจ้ะมาคนละน่องสองน่องเลยจ้ะทุกคนจ๋ามามา
อือฮึ
Nu, nu räcker det.
เอาไก่สิอ่ะพ่อตักข้าวตัวเองก็เอาไก่ไปสิ
ไก่
ทุกคนทำอันนี้ได้บอ
ทำอะไรโอ้โห
ดูไปเลย
อืม
แม่ทำอย่างนี้ได้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
Kan du göra så?
ได้ปะ
Uh.
ทางนี้บ่ได้
ทำไมมันไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้
Yeah.
เออ
ดู
Nej, jag...
ไม่ได้
Kan du göra så?
ได้ปะ
อืมกินสลัดพอปะป๊า
Nej.
Thank you very much.
ข้าวนิดเดียวพอเด้อ
My en liten paprika I want to.
Jag, jag och Alex kan mamma.
เดี๋ยว
ดูไหม
Not bean,
ทำไม แม่ทำไม่ได้ไม่ต้องเอาข้าว
that's not allowed.
เยอะ
Tycker inte om Tolan. Paprika är gott.
เดี๋ยวถอเด้อ เนาะ
Vad håller du på?
เอาเลยพ่อแล้วก็มีไก่ทุกคน
พอแล้ว
Thank you.
เอาอีกอย่างเออ
Thank you.
อันนี้อังยองหิวข้าวแต่ว่าไม่รู้ทำไมหิวข้าวเพราะว่า
Kan vi säga fortsätta?
อาหารเที่ยงกินเยอะมาก
กินอาหารเที่ยงเยอะมากกินลาซานญ่าเมื่อวานที่ที่ทำอ่ะทุกคนไม่แบ่งให้น้องเลยอ่ะกินคนเดียวหมดอ่ะคิดดู
แมทธิวต้องทำฮอทดอก
ใช่แมทธิวต้องทำ
แต่ว่าแมทธิวซื้อเอ่อขนมปังฮอทดอกแล้วก็ขนมปังฮอทดอกทำให้ฮอทดอกแซ่บอีหลี
อือหือ
อืม
อืม
Vad sa du?
เอาเอาคือหย่องกินเยอะมากแล้วผลไม้อีกเนาะผลไม้แล้วก็กินลาซานญ่าเต็มจานเลยเมื่อเมื่อเที่ยงหิวข้าวอีกแล้วแม่ทำอาหารไม่ทัน
Han ikke dele med meg เลย
หย่องหิวข้าว
Han tar allt.
อืม
Jag var inte så snäll.
ใคร
Han
อืม
tar all min lasagne.
อืม
Mamma, this week. Now I work three days.
ใช่ป๊าป๊าวันนี้วันวันเอ่อเลิกงานบ่ายสามวันเนี้ยเลิกเร็วพรุ่งนี้หยุดวันศุกร์หยุด
Mm.
เชดอกเกตทูดอกเกต
ดูมันสิ
Yes, but maybe maybe Friday,
เวิร์ก นิดหน่อย
two, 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 three hours in the morning.
อ๋อ
<laughs> Stop ten o'clock.
อืม
<laughs> Maybe.
อืม
Or maybe not, nothing at all.
อืม
<laughs>
เป็นวันแดงนะจ๊ะเป็นวันแดงก็เลยแบบว่าอันเพิ่นก็ได้หยุดอะนะมื้ออื่นมื้ออื่นก็หยุดทั้งวันวันนี้เลิกงานเร็ว
อือฮึ อินเลย
กินเลยทุกคนกินเลยกินข้าว
อืม
กินข้าวกันจ้าทุกคน สวัสดีเด้อจ้ะยูนี่จ้ะ กินมื้อนี้มีอาหารอย่างเดียวจ้ะทุกคนแต่ว่าก็เยอะอะนะเอาเลยตักเลย
จะจิ้มหรือจะใส่
จิ้มได้เลยครับไม่ต้องใส่จานจิ้มได้เลยอืม
ก็กินกับมือได้
กินกับมือครับ ปากกัดแล้วก็ เออ เพิ่นจิ้มน้ำจิ้มมันซีฟู้ดนะจ๊ะอืม
แซ่บดีทุกคน
มื้อนี้มีอย่างเดียวจ้ะตามที่บอก
อือหือ ไก่ทอด
อืม
สูตรใหม่ <laughs>
สูตรเก่านั่นเป็นหยอง
ครับ
อืม
เดี๋ยวทุกคนเข้าใจ
อืม
ว่าแม่บอกแล้ว ทุกคนอยากบอกอันนี้ขนมข้าวหวาน
อืม
กินเยอะมาก
อืม
มันแซ่บดี
อืม
ยาทิต ซื้อมาคนละสามธง อือหือ
อาทิตย์นี้แม่ซื้อสองเอง
อืม
อืม อืม มันเหลืออันเก่าหนึ่งนะ
อ๋อครับเพราะว่าผมเห็นสามครับ
อืม
อือหือ
Not okay มั้ง
หมู อร่อยมาก
อืม อร่อย
Very good. I like it.
โอ้โหข้อไก่ พ่อ
อืม <laughs>
ข้อไก่ ป๊าป๋าไม่กินไง
No.
เสียดายอ่ะ อืม
อันนี้งงไปชอบ อันนี้ มันพุธสีเขียว
อืม
อันอาเกียบทำอะไรอะ
วันนี้ไม่มี
อืม
ไม่ไม่มีใครมี มีอเล็ก
ดูผมรู้วัน ผมจำได้
อืม
อืมอืม ไม่ อเล็กจำไม่ได้
พรุ่งนี้วันพฤหัสพอดีสีส้ม
Vad sa du?
วันพฤหัส
Idag?
Nej, imorgon. พรุ่งนี้
Jaha, jag tror idag. Mm. Vad
แม่อยากกินอันนี้
ข้าวไก่เอามา อืม
ยังยังกินบ่ได้ พอกินแล้วก็มันกรอบ
Var det två kilo?
อืม
สองกิโล
ว้าว กินหมดบ่กินหมด
อือหือ
มีอาหารเที่ยงนะ อาหารเที่ยงพรุ่งนี้ได้
อือหือ ดีมากแม่ทำเยอะเพราะว่ากินอาหารเที่ยงได้
อืม
แม่ต้องทำ ทำอีก
อืม ตักตัก
ไอ้ยังจะกินสิบชิ้น
ทุกคน ตรงนี้มีน้ำจิ้มซีฟู้ด ตรงนี้มีไก่ จะทำอะไร จะเอาไก่จิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มแล้ว ทำอะไรต่อ กิน อืม อืม
บิดอ่ะ ข้าวอบบิด
อืม
หนังไก่ อืม
เอาของแมทธิวทำไม ฮะ
กินไปกิโลครึ่ง
ที่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Var det hårt var hårt.
เหลือกี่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 น่องเนี่ยหกน่องทุกคนจ๋าเหลือหกน่อง แต่ยังไม่อิ่มนี่คนนี้เหลืออีก อะไรกินให้อิ่ม เห็นบอกว่าไปเด้อพี่น้องอัน
ต้องกินสี่
กินสี่เองเนาะข้าวนิดเดียวเนาะหยองเนาะกินให้อิ่มลูกยังเหลืออยู่และทุกคนว่าเป็นหยังขอยจังเฮ็ดหลายจริงๆนะคิดว่าอันลืมว่าป๊าป๊ามื้ออื่นเพิ่นสิสิมีอันวันหยุดนะจ๊ะก็เลยถอดหมดเลยพี่น้องแต่ก็ดีคือกันแบบว่าอัน เฮาให้กินเที่ยงได้จากคนละน่องสองน่องกินแกพ่ออยู่ท้องจังซี่นะบ่ได้ให้อิ่มหลายจังซี่นั่นล่ะ กินเลย นั่นแหละ โอเคจ้าสุขุสุคนจ้าขอบคุณที่แวะทักทายคลิปวิดีโอเนาะจ้าช่วงนี้ <laughs> คนดูอาจจะน้อยแน่กะกันยังดีใจที่มีคนเข้ามาเบิ่งอยู่เด้จ้ะกะขอบคุณแหละกะเป็นกำลังใจให้สุขุสุคนเนาะจ้ะขอบคุณที่อันเบิ่งคลิปทุกคลิปให้ครอบครัวเฮานำเนาะหั่นล่ะโอเคจ้ะสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายผมคาสิครับบ๊ายบาย
โอ้โห ยังจกต่อเลย เฮ้ย